สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆเดลินิวส์ออนไลน์ทุกคนค่ะ พบกับวันหยุดที่อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะตอนนี้นะคะ เรามีโอกาสได้คุยกับสองหนุ่มสุดฮอตซึ่งเป็นคู่จิ้นที่กำลังจริงๆเขาดังจากเรื่องธารไทสงแล้วก็ตอนนี้เขากำลังจะมีซีรีส์คู่กันอีกหนึ่งเรื่องที่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องจาน้องเฟิร์สไปคุยกับเขากันค่ะ เย้
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าเฟิร์ส
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆเดลินิว
ค่ะรบกวน
นะครับ
เย่ทักทายแฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับ
แนะนำตัวกันได้เลย
สวัสดีครับผมจาพัชระครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเฟิร์สฉลองรัตน์นะครับ
เย่ตบมือต้อนรับนะคะก่อนอื่นต้องบอกว่าดีใจมากๆเลย ตอนนี้กำลังอยู่กับหนุ่มสุดฮอตเนาะเพราะว่าเรื่องที่กำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ที่คู่กันอีกนี่คือ มีความหลายๆคนแซวว่าจะต้องปังมากๆแน่เลย เรื่องชื่อว่าอะไรยังไงคะ
ชื่อว่า Don't Say No The Series ครับผมเมื่อหัวใจใกล้กันครับ
ใช่ครับ
ค่ะอย่างนี้ถามถึงตัวละครที่เราแสดงแล้วก็ character เบื้องต้นเป็นแบบไหนบ้างเริ่มที่หนูจาเลยจ้า
character เบื้องต้นของเลโอนะครับก็เลโอเขาจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆเก็บความรู้สึกครับไม่ชอบสุงสิงกับใครครับแต่ว่าเมื่อเขามีเขาเรียกว่าให้ใจกับใครไปแล้วอย่างเงี้ยครับเขาก็จะให้เต็มร้อยหรือว่าให้เกินร้อยเลยครับ ใช่
ว้าวทางเฟิร์สล่ะคะ
ครับของตัวเฟียสจริงๆมันเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนไปครับจากซีซั่นที่แล้วครับจากคนที่เป็นคนที่แบบไม่กล้าบอกรักเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้เขาก็ได้เป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพอมาซีซั่นเนี้ยเขาก็จะมีเริ่มมีเพื่อนมีสังคมมีพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกว่า
ค่ะ
ค่อนข้างมีหลายมิติเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างตัวละครแต่ละคนที่ได้รับเนี้ยค่ะมี ความใกล้หรือต่างกันยังไงบ้างกับ ตัว
อืม
เราเอง
ตัวละคร
จ้ะ
ของผมค่อนข้างที่รู้สึกว่าก็ไม่ถึงขนาดไกลหรือว่าไม่ถึงขนาดใกล้ครับก็มีความแตกต่างบ้างอย่างเช่นที่ชัดเจนเลยคือเสียงครับ คือพอเข้า character หรือเข้าถ่ายอะไรเงี้ยผมจะเป็นเลโอทันทีดูได้อย่างแรกเลยคือดูจากเสียงครับใช่ แล้วก็มีอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเลโอเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เก็บไว้ข้างในแต่ว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเก็บไว้ข้างในขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับใช่
อืมค่ะ
ครับก็ส่วนของเฟิร์สเอาจริงๆตอนเนี้ย
เหมือน เป็น
ครับ
คนแบบเรียโอเป็นคนไม่พูดเหรอคะ โอเคค่ะต่อเลยค่ะเฟิร์สขอโทษทีค่ะ
อะไรนะครับ
ครับ
พี่ถามบอกว่าตัวละครของจานี่คือเหมือนแบบเก็บไว้ไม่ค่อยพูดเหรอ
คือจริงๆของเฟิร์สตอน
โอเคไม่เป็นไรค่ะต่อเลยต่อเลยสัญญาณอาจจะ
อืม ใช่
delay นิดนึงจ้า
สัญญาเลย
ครับก็จริงๆของเฟิร์สเฟิร์สว่าตอนแรกมัน ค่อนข้างจะต่างจากตัวเฟิร์สมากแต่พอเราเหมือนเราได้เล่นมันไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าสองคนทั้งเฟียสทั้งเฟิร์สเริ่มคล้ายๆกันแล้วเริ่มแบบมี character ที่คล้ายกันนะครับ
จ้า
จริงๆบางทีเราไปแสดงอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเฟิร์สบางทีเราเอาตัวเฟียสออกมาในโลกจริงบ้างอะไรเงี้ย
อืมแต่จริงๆก็คือเรียกว่าสองตัวละครมีความเหมือนกับของเราทั้งคู่เลยถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
อย่างต้องถามว่าตัวละครที่ได้รับเนี่ยยากหมายถึงว่าตัวเองอะคิดว่ามันยากประมาณไหนถ้าให้ระดับ10เลย1 ถึง 10สำหรับจาคิดว่าตัวเนี้ยยากประมาณไหน
ให้สัก8แล้วกันครับ
ทำไมถึงแปดเลยคะ
เพราะว่ามันยังมี ใช่ครับมันยังมีบางจุดที่เรารู้สึกว่าเรายังเรียนเรายังไม่ได้เข้าใจเขาอะครับแบบว่ามันความรู้สึกที่เราอาจจะไม่เคยเจอหรือว่าบางทัศนคติเขาที่เราอาจจะยังไม่เข้าไม่ถึงเพราะว่ามันค่อนข้างต่างจากตัวเราในระดับหนึ่งเหมือนกันครับก็ผมมองว่า character ก็ยากเหมือนกันครับ
อืมค่ะอย่างเฟิร์สล่ะคะ1 ถึง 10ให้ความยากเรื่องนี้เท่าไหร่ดี
จริงๆเฟิร์สคิดว่าเฟิร์สให้ประมาณ5สำหรับเฟิร์สนะเพราะว่าเฟิร์สคิดว่า
อืม ค่ะ
เฟิร์สเริ่มเข้าใจแล้วว่าเฟียสเป็นคนยังไงแล้วอย่างที่บอกว่าบางทีมันกลายเป็นเฟิร์สบางทีกลายเป็นเฟียสอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์สเริ่มเข้าใจในตัวละครแต่ถ้าพูดใน
อ๋อ
part การทำงานเฟิร์สว่ามันยากขึ้นเยอะประมาณ9ได้ครับรู้สึกว่า
อืม
มันรายละเอียดเยอะมากครับ
ค่ะอย่างเรื่องนี้คือมาคู่กันอีกรอบหนึ่งจริงๆการทำงานร่วมกันต้องจูนอะไรกันอีกไหมคะ
อืมก็มีบ้างนะครับพอมันกลับมาเขาเรียกว่า character มันไม่ได้เป็น character เดิมอะจากเรื่องที่แล้วอะครับเพราะพอดีว่า
อืม
เพราะว่ามันแบบตัวละครมันโตขึ้นนะครับ character ต่างๆมันจะชัดขึ้นด้วยครับก็เราเวลาเรามาเจอกันหรือว่าคุยกันอย่างเงี้ยมันก็ต้องจูนกันสักนิดนึงครับแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับครั้งแรกที่เราเจอกันครับใช่
อ๋อ แต่ก็คือเรียกว่ามีความสนิทนิดนึงแหละเนาะทำให้แบบว่าง่ายขึ้นในการพูดคุยกัน
ครับ
ใช่ครับ
อย่างเฟิร์สล่ะคะมาร่วมงานกับพี่จาอีกรอบนึงเนาะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ดีใจฮะ <laughs> ก็ดีใจครับดีใจได้ร่วมงานกับเพื่อนที่เราแบบเคยแสดงด้วยได้ร่วมงานกับคนที่เราสนิทอะไรเงี้ยเราจริงๆถามว่าจูนเพิ่มไหมเราจูนเรื่องงานมากกว่าครับเพราะว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มัน character มันยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับซีรีส์ที่เราแสดงมันมีความซับซ้อนมากขึ้นเราก็เลยต้องแบบคุยกันเรื่องนี้มากขึ้นครับ
ใช่ครับ
อืมอย่างเห็นเรื่องตอนแรกที่ปล่อยปกมาเป็นภาพขาวดำที่เหมือนหันหน้าคู่กันแฟนๆหวีดหนักมากสำหรับคู่เราจริงๆแค่ปล่อยโปสเตอร์กระแสดีอย่างนี้เราสองคนเป็นยังไงบ้าง
ก็
ดีใจครับดีใจรู้สึก
ใช่ครับ
ค่ะ
แบบมันชื่นใจเพิ่มแบบมันรู้สึกมันให้ power เราครับ
ใช่ครับอย่าว่าแต่เป็นแฟนแล้วพี่อยากดูผมก็ยังอยากดู
<laughs> อยากดูเหมือนกันอยากดูเหมือนกัน
ตัวเองเหมือนกันใช่ใช่ครับ
แสดงว่าถ่ายไปแล้วยังไม่ได้แอบดูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็
ไม่มีใครเคยเห็นเลยเหรอ
ดู ซีนที่ถ่ายครับแต่ยังไม่ได้ดูแบบภาพรวมทั้งหมด
อ๋อยังไม่ได้ดูอะไรอย่างนี้เต็มๆที่แบบเป็นชัดๆอะไรอย่างนี้เลย แต่จริงๆเรื่องนี้จริงๆเส้นเรื่องถ้าจะบอกว่ามันเป็นแนวแนวไหนคะแบบแนวแบบโรแมนติกดราม่าหรือโรแมนติกล้วนหรือ comedy ล้วนหรือเป็นแบบไหนเอ่ย
อืม
จริงแล้วผสมกันเนาะเหมือนกับ
ใช่
เท่าที่ อย่าเรียกว่าเท่าที่ต้องเรียกว่าจริงๆแบบมันผสมทั้งดราม่าโรแมนติกแล้วก็ comedy นะผมว่ามันค่อนข้างมีครบนะผมว่านะครับ
ใช่ครับ
ค่ะอย่างเรื่องนี้จริงๆแบบหลายๆหลายๆคนเนาะแบบว่าเหมือนถ้าเป็น part ต้องบอกว่าเป็น part chill ๆเพราะดูจากชื่อถ้าดูจากชื่อเราจะเข้าใจว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะโรแมนติกที่แบบจะต้องเป็นพ่อแง่แม่งอนเนาะ part ตัวเนี้ยค่ะเยอะไหมในเรื่อง
อ
อืมืพูดก็ว่า
ม
spoil
อะไรนะคะ
ไม่พูดไม่พูดเดี๋ยวรอดูครับรอดูรอดูครับ
ใช่ครับบอกไว้เลยว่าแล้วกันครับเนี่ย
<laughs> แต่มันก็มีแหละ
เอ้ย
เอ้ย <laughs> อ่ะแต่คือจริงๆคือเรียกว่าอย่างที่บอกเลยสัดส่วนทุกอย่างคือครบเหมือนกันหมดถูกไหมคะมีความกลมกล่อมในเรื่อง
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นถามเราสองคนว่าอันไหนที่ยากที่สุดใน part การแสดงในเรื่องนี้ล่ะคะอย่างเช่นสมมติของจาอาจจะบอกว่ายากตรงดราม่าของเฟิร์สยากตรงโรแมนติกจริงๆสองคนดูแล้วยากส่วนไหนคะ
อืม
จริงๆมันยากทั้งหมดเลยเนาะเอาจริงๆแล้วมัน
ใช่ครับ
ยากทั้งหมด
เหมือนกับว่า มันแบบ คือพอเรามาเป็นตัวหลักเนี่ยมันเหมือนว่าหลายๆอย่างอ่ะมันจะต้อง เรียกว่ามันละเอียดขึ้นดีกว่า
ใช่
ใช่มันกลายเป็นว่าเราต้องเล่นทุกอย่างให้ละเอียดเล่นทุกอย่างให้เป็นอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบยากไปหมดเลยครับ
ค่ะ อื
ใช่ครับ ก็
ม
ผมเหมือนเฟิร์สครับก็คือหลายๆสิ่งผมรู้สึกว่ามันเก็บรายละเอียดเยอะมากเพราะว่าทุกคนทีมงานก็ตั้งใจแบบให้เรื่องนี้มันออกมาแบบสมบูรณ์แบบอะเนาะแบบทั้งภาพอะไรมันจะแบบมีความแปลกใหม่มีความน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวผมยังรู้สึกกดดันเลยในการที่จะแบบว่า
ครับ
ในการเล่นหรือว่าในการที่จะแบบ เขาเรียกว่าการที่แบบว่าอยากให้ทุกคนได้ดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกกดดันเหมือนกันครับใช่
ค่ะอย่างเรื่องนี้อย่างที่บอกเป็นตัวหลักเลยหลายๆคนแบบค่อนข้างคาดหวังตัวเราเองจริงๆ
ครับ
พอความคาดหวังของทุกคนมันสูงเรากดดันไหมคะ
กดดันมาก
<laughs>
ปกติครับปกติใช่ครับ
รู้สึกกดดันมากเพราะอย่างที่บอกตอนแรกคือแบบคือพอปล่อยโปสเตอร์ไปปุ๊บโอ้โหทุกคนแบบพิมพ์มาว่าอยากรอดูรอดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
เราก็อยากดูแต่แบบอีกใจนึงก็รู้สึกกดดันกลัวออกมาไม่ดีครับแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่กันมากเลยครับใช่อยากให้มันออกมาอยากให้ทุกคนชอบครับใช่
ค่ะอย่าบอกแค่ feedback ตอนนั้นเลยค่ะแค่ feedback ตอนนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่แฟนๆก็บอกอยากดูค่ะบอกไม่ได้เลยเหรอคะว่าจะเป็นแนวไหน
ไม่ได้เลย
เออ ปอย
ในนี้บอกคิดถึงที่สุดนะคะพี่จาพี่เฟิร์สทักทายแฟนๆได้นะ
เอ
ขอบคุณ
คะ
อ
ครับครับ
อันนี้จริงๆเขาถามว่าช่วงเวิร์กช็อปจริงๆเป็นยังไงบ้างคะด้วยความที่ตอนนี้ก็มีโควิดเนาะ หลายอย่างมันก็ต้องยากขึ้นทางเราเองเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้หมายถึงช่วงเวิร์กช็อปเหรอครับ
ฮัลโหล
หมายถึงช่วงครับ
ใช่ค่ะช่วงเวิร์กช็อปเป็นยังไงกันบ้างหมายถึงแฟนๆบอกว่าคือด้วยความที่มันจะต้องดูเหมือนเขาเรียกอะไรนะคะเหมือนมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนมาเจอมาเวิร์กช็อปมาอะไรกันต่างๆในช่วงโควิดมันยากขึ้นไหมในมาตรการต่างๆเงี้ยค่ะ
คือต้องบอกว่าจริงๆเราเวิร์กช็อปไปนานแล้ว
อืมค่ะก่อนโควิดเหรอหรือว่ายังไงคะ
ครับ ใช่ ตอนที่สถานการณ์มันดีขึ้นอย่างเงี้ยครับเราเวิร์กช็อปกันมาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ใช่ครับที่เหลือเป็นที่เราทำการบ้านกันเองแยกกันทำการบ้านมากกว่าครับว่า
อ๋อก็คือช่วงนั้น
ครับผม
แต่ละตัวละครเป็นยังไง
ครับ
อืมแต่เรียกว่าก็คือทุกอย่างมันก็โอเคดีแหละ smooth อันนี้จะถ่ายหรือยังหรือว่ายังไงคะหรือว่าอยู่ในช่วงไหน
อ๋อยัง อ๋อตอนนี้ถ่ายจบแล้วครับ
ถ่ายจบแล้วก็คือทุกอย่างตัดต่ออะไรเรียบร้อยหมดเลยรอ on air อย่างเดียวเนาะ
อ๋อหมายถึงว่าจบเป็นเขาเรียกว่าเป็น EP ครับบาง EP อะคือถ่ายจบแล้วแต่ว่ายังถ่ายไม่ได้ทั้งหมดครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ประมาณ 80% แล้วครับใช่
อื ม แต่ก็คือโอเคหมดทุกอย่างราบรื่นตามนั้นเลยที่บอกมาทั้งหมดเนาะ
ใช่ครับใช่
แล้วอย่างนี้อย่างด้วยความที่ถ้าให้ความสนุกล่ะแฟนๆคิดว่าเราจะได้เจออะไรกับเรื่องนี้เรียกว่าจุดเด่นจุดแข็งของเรื่องนี้ล่ะ
คือเราจะได้ อ่ะพูดก็หาว่า spoil อีก อะไรก็ spoil หมด
เออ ถ้าสัญญาณไม่ดีบอกพี่ได้นะคะ
เอาเป็นว่าอย่างนี้นะเอาเป็นว่ามันมีครบ
เสียงมันสั่น
ทุกอย่างคือแบบ สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็จะเห็นครับผม
อื
ใช่
ม ได้ค่ะก็คือเตรียมตัวดูในนี้ได้เลยเนาะจริงๆแป๊บนึงนะคะพี่จะบอกว่าถ้าสัญญาณไม่ดีบอกพี่หน่อยนะเสียงมันสั่นมากเลยในนี้
ครับผม ครับ
อันนี้มันดีเลย์นิดหน่อยครับ
สักครู่นะคะ ใช่พี่ก็รู้สึกว่ามัน delay กับสั่นๆขออภัยแฟนๆแป๊บนึงนะคะแต่ว่าได้อยู่โอเค ถามถึงพอเวลาเล่นด้วยกันอย่างที่บอกมันมีความใกล้เคียงกับเฟิร์นแล้วก็จายังเขินกันอยู่ไหมเวลาเล่นถ้าเล่นฉากน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ต้องเขินเป็นธรรมดาแล้วผมว่าจริงๆแล้วมันเขินทุกซีนแหละครับ โดยเฉพาะแบบอ่ะอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่พูดไม่พูดเอาว่าเขิน
อ่า โอ้โห
ตลอดเลยตลอดเลย
พี่ก็อุตส่าห์จะให้เราหลุดไม่หลุด
คุณ
ตลอดไม่
เลย
ตลอดเลยอ่ะ
พูดละไม่พูดละ
จริงเหรอไม่ spoil ไม่หยุดไม่สักนิดเลยเหรอแต่ว่าก็คือเขินกันแหละปกติถูกไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
นี่กัดฟันเลยนะไม่ได้ spoil ไม่ได้เลย
<laughs>
อย่างอันก่อนเราก็ฟินแล้วเนาะอันนี้มันจะฟินขนาดไหนให้เลเวลมันเท่าไหร่ดีอะ
อืมผม
คุณว่าขนาดไหน
ให้เต็ม
ได้เต็มเลยเหรอ
ให้เต็มเลยฮะ
เต็มร้อยเลยใช่ปะ
เต็มเต็มเท่าไหร่
10 ให้ 10
พี่ พี่ตาโตเลยนะ
ผมให้210เลยป่ะ
อ่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
ผมให้ มากกว่าร้อยผมว่ามากกว่าร้อยอีกป่ะผมว่ายังไงโหเพราะว่าเรื่องนี้เราตั้งใจกันทำมากๆมันมีครบรสทุกอย่างเลยก็อยากให้ทุกคนติดตามจริงใช่ไหม
เออ ครับ
แสดงว่ายังไงก็มีอัดแน่นทุกอย่างทุกอารมณ์เหมือนที่บอกไปแต่ไม่หลุด spoil สักคนเลยนะ <laughs> ที่พี่พูดมาเนี่ย
หลุดไม่ได้จริงๆครับ
อื
<laughs> ต้องรอดูจริงๆครับ
ม
ได้
ว่า
แล้วบรรยากาศการร่วมงานกับนักแสดงท่านอื่นในเรื่องเป็นยังไงบ้างคะการทำงานร่วมกัน
อืม ก็ทุกคนก็รู้สึกว่าแบบทุกคนเข้ากันได้ดีมากครับก็แบบ มีนักแสดงใหม่เข้ามาด้วยยังมีตัวละครใหม่เข้ามาอีกโอ้โห แล้วตัวละคร เข้ามาเสริมในเรื่องกันแบบผมว่าสนุกอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องเราเนี่ยมันมีครบรสใช่ไหมครับมันก็จะมีเรื่องต่างๆทั้งดราม่าทั้ง comedy ทั้งแบบ happy อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเราติดตามดีกว่าผมว่าเข้มข้นแน่นอน
อืมเฟิร์สล่ะคะอย่ากัดฟันค่ะลูกต้อง spoil นิดนึงละ
นี่คือถ้า กัดฟันนี่คือกัดฟันแล้วนะแต่ไม่ได้จริงๆฮะก็เป็นอย่างที่จาบอกครับทุกอย่างมัน
อืม
ครบรสเข้มข้นแน่นอนจริงๆเราก็อยากดูเหมือนกันครับใช่แต่ว่าเราก็รอดูพร้อมกับแฟนๆกันครับ
ใช่
อืมค่ะแล้วอย่างตัวละครที่เราได้รับจริงๆให้คติหรือให้ข้อคิดอะไรบ้างหลังจากที่เราแสดงมันไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องการทำงานมันทำให้ผมเป็นคนที่ ละเอียดมากขึ้นครับ ใช่เป็นคนละเอียดเป็นคนที่แบบมีความใส่ใจมากขึ้นเอาจริงๆผมว่าการ
อ๋อ
อืม
ทำงานมันสอนเราตลอด ครับ
อืม
ใช่ แล้วผมก็เหมือนว่าการที่เราได้รู้จักตัวละครมันเหมือนเปิดทัศนคติเรามากขึ้นนะครับเราได้เรียนรู้ทัศนคติได้หลายๆหลายๆตัวละครอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเหมือนเข้าใจในสิ่งต่างๆมากขึ้นด้วยมันก็เป็นส่งผลดีต่อเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืมอย่างพัฒนาการการแสดงแต่ละ EP ที่ผ่านมาในเรื่องเก่าเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเราแบบอย่างจาและเฟิร์สก็มีพัฒนาที่ดีมากๆจริงๆในไอดอลในการแสดงของเราสองคนมีมองใครเป็นพิเศษที่ดึงคติหรือว่าดึงวิชาเขามาใช้ไหมคะ ถ้าดีเลยขอโทษนะคะ
ไอดอล
ใช่
อืม
จ้ะ
เป็น
เอาจริงๆผมแบบผมดูละครเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้ว
เป็น
ไม่มีตายตัวเพราะผมดูไปเรื่อยครับผมดูนู่นดูนี่อย่างเงี้ยเราเอาของแต่ละคนมาใช้ในซีรีส์เอามาใช้คนนี้แบบผมชอบแบบนี้ผมอยากลองมาแสดงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่
อืมอย่างจาละค่ะ
ผมก็คล้ายๆเฟิร์สเลยครับอย่างเช่นแบบคือมันแล้วแต่ว่าบทบาทแต่ละเรื่องว่าเขาได้รับเรื่องไหนนะครับอย่างเช่นเรื่องนี้เราชอบเราก็จะดูเป็นตัวอย่างนะครับ
ครับ
แล้วก็สมมติในเรื่องเนี้ยมันคล้ายกับอาจจะคล้ายกับตัวเราหรือคล้ายกับ character เราก็ดึงบางส่วนเนี้ยมาใช้กับตัวเราด้วยครับ
อืมก็เลยเป็นเรื่องใกล้ตัวที่อาจจะแบบหยิบยกจากสิ่งต่างๆมาใช้ได้มาลองในเกี่ยวกับการแสดงเนาะ
ใช่
อย่างนี้หลายๆคนก็มีร้องเพลงกันไปในเรื่องเราจะมีแอบมีร้องเพลงประกอบละครหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม
บอกแล้วอ่ะ
บอก
นิดเดียวขอแค่นิดเดียวอ่ะ หน่อยแล้วกันเนาะ
โอเค
นี่กัดฟันจนปากเลือดออกหมดแล้วนะ
<laughs>
มีนิดนึงครับมีนิดนึงมีครับมี
ใช่ครับ
อ๋อมีร้องเพลงคู่กันอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ครับใช่ใช่
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่ว่าก็ต้องรอใช่ไหมว่าเป็นเพลงอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับผม
เป็นครั้งแรกไหมคะที่ร้องเพลงแบบนี้เลย
อืม
ใช่ครับใช่
ผมนี่เป็นครั้งแรกเลยครับแบบไม่เคยร้องเพลงมาก่อน แต่ว่า
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมอ่ะ
ทำเพื่อเรื่อง ครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับแล้วรู้สึกกดดันเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนที่แบบร้องเพลงเป็นประจำอยู่แล้วแต่ผมมาเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มั่นใจในเสียงของตัวเองแต่พอมาได้มาร้องเนี่ยมันก็รู้สึกว่าปลดล็อกมากขึ้นครับใช่
อืม
แต่
อืม
เราสองคนก็ออกทำออกมาตั้งแบบ อยากให้มันออกมาดีครับเพราะเราสองคนตั้งใจให้มันออกมาดีมาก
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้ฟังกันนะฮะรอติดตามนะครับ
ได้ค่ะอย่างเฟิร์สล่ะคะร้องอันนี้ร้องคู่เลยน่าจะง่ายแหละสำหรับเฟิร์ส
โอ้จริงๆก็
<laughs>
ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเหมือนกับมันเป็นอะไรที่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ทำการบ้านอะไรอย่างงี้ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากครับผม ใช่
อืมแต่ยังไงก็ต้องแอบดูในนู้นเนาะ
ใช่ต้อง ผมรู้เลยพี่ไม่ได้พี่จะให้ผม
ไม่ spoil
spoil ขนาดนั้นไม่ได้
ได้ค่ะอ่ะจริงๆสองคนเราเห็นตลอดเลยว่าแบบแฟนคลับเยอะขึ้นจริงๆอย่างวันเนี้ยแฟนคลับก็มาให้กำลังใจเยอะมากทั้งดูสดแล้วก็ดูใน Twitter จริงๆแฟนคลับเราเพิ่มขึ้นปลื้มไหมคะ
ดีใจครับบอกว่าดีใจแล้วก็
ดีใจมากเลยครับ
มันเหมือนมันเป็นอะไรที่ฮิลเป็นอะไรที่แบบเพิ่มพลังให้กับตัวเราตลอดเลยทุกครั้งที่เราได้เห็นข้อความพวกเนี้ยเราแบบ
ใช่
มันมีพลังที่จะทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
ก็จริงๆก็อยากขอบคุณเนาะ
ทางจ้าล่ะคะ
คอยเป็นกำลังใจให้กันตลอด
ใช่ ผมก็เหมือนเฟิร์สครับเวลา
จ้าล่ะคะ
แฟนคลับมันเหมือนว่าเขาช่วยฮิวเราแบบว่าสมมติในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหงาเหงาอะไรเงี้ยเราก็จะดูจะไปอ่านอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจในการทำงานนะในการที่ต้องทำการบ้านเพื่อที่จะเตรียมตัวไปถ่ายต่ออะไรเงี้ยครับใช่
อย่างตอนนี้มีโควิดเราก็อาจจะสื่อสารกับแฟนๆทางโซเชียลเล่นบ่อยไหมคะหมายถึงว่าพูดคุยหรืออัปเดตอะไรต่างๆกับแฟนๆบ่อยขนาดไหนเอ่ย
ใช่
ก็
ก็
มีบ้างนะมีบ้างจริงๆแล้วก็แบบ
ใช่
อาจจะมีแบบไลฟ์เล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแก้เหงาบ้างครับผมก็
ใช่
มันก็ เนอะ
อืม
คนเป็นขี้เหงาอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ส่วนผมก็
อ๋อก็คือเหมือนเล่นปกติ
ใช่
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะหมายถึงคุยกับแฟนๆปกติ
ใช่ครับ
ก็
โอเคทางจาบ้างเลยจ้า
ครับของผมก็
ทางจาเลยจ้า
จะมีแบบอัปเดตบ้างหรือเข้าไปอ่านบ้างอะไรอย่างเงี้ยในทวิตหรือไม่ก็บางคนแบบเฟิร์สไลฟ์หรือว่าคนอื่นไลฟ์เงี้ยผมก็จะเข้าไปแจมไปแกล้งอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออ และอย่างแฟนๆพี่แอบเห็นเหมือนแบบมีบ้านคงบ้านคู่อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบมี cap moment น่ารักของเราสองคนมาจริงๆพอแค่ดูอ่ะมันยังเขินไหมอะหรือว่าแบบต้องเจอกันจริงๆคุยกันเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ก็เราเห็นบ้างเราก็เขินเนาะแล้วก็อุ้ย
ครับ
moment อะไรอย่างงี้แบบอุ้ย
ใช่
โมเมนต์
เราก็เขินเหมือนกันนะจริง
มันก็แบบเขาเรียกว่าเราก็ไม่รู้ตัวเนาะมันรู้ตัวอีกทีมันก็แบบมันมาทางรูปแล้วแล้วก็แบบบางทีก็
อืม ใช่ คือจริงๆเราดู feedback บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่แล้วก็คอยดู
แสดงว่าแอบเข้าไปดูแท็กตัวเองแน่เลย
ก็มัน
นี่ครับ
ก็ต้องมีอยากจิ้มเข้าไปดูคือจริงๆเราอยากรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
ก็ดูว่าแฟนๆเมาท์มอยอะไรถึงเราเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
มีสิ่งหนึ่งพี่แอบเขียนมาเหมือนกันพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันทำไมจาถึงต้องใช้รูปแบบว่าฮาฮาใน Twitter ตัวเองด้วยอะลูก
อ๋อ
<laughs> อันนี้เขาบอก ทำไมพี่จาดูเกรียนจังครับ
ก็ <laughs> ว่ามันตลกดีครับมันเป็นช่วงที่อาจจะเป็นแบบช่วงโควิดมันเป็นช่วงที่ซบเซาอะไรผมก็อยากให้ รูปผมเป็นส่วนหนึ่งให้แบบ happy ขึ้นแล้วกันครับแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่างอันนี้แฟนๆอยากรู้เหมือนกันว่าเราจริงๆอ่ะเราเป็นคนคุยเก่งแบบนี้สมมติถ้ามีเวลาไลฟ์กับแฟนๆใช่ไหมคะเราจะเป็นคนคุยเก่งหรือเราจะเป็นคนตอบแฟนๆเก่งแบบแซวกับแฟนๆเก่งมากกว่ากันค่ะ
หมายถึงว่า
สำหรับเฟิร์ส
เราจะคุยกับแฟนๆแบบแซวเก่งแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่หมายถึงว่าเวลาแบบเหมือนเรามี react กับแฟนๆนะคะหลายๆคนอาจจะแบบเป็นคนคุยเก่งผ่านทางไลฟ์สดแบบอุ๊ยแฟนๆทักมาหรืออีกคนนึงเป็นคนชอบ พิมพ์คุยกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางหนูสองคนเป็นยังไงบ้าง
คือ เอาจริงๆแล้วส่วนใหญ่ที่เราจะคุยเราสามารถจะพูดคุยแฟนๆได้คงเป็นทางไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่า
อืม
มีการแบบตอนที่เราพิมพ์ตอนที่เราไลฟ์มันก็จะมีข้อความใช่ไหมครับเราก็จะมีเป็นการตอบเป็นการเล่นเป็นการอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับ
อืม จ้าละจ้า
ก็เหมือนเฟิร์สนะครับแบบว่าในการไลฟ์อะไรเนี่ยผมจะคอยเข้าไปอ่านว่าแบบแฟนๆแบบเดี๋ยวนี้เป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยจะไปดูไลฟ์แล้วก็เวลาเราเข้าไปเห็นแฟนๆเขียนถึงเราว่าแบบแบบพี่จามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เขาเรียกว่า เราก็จะไม่รู้จะตอบสนองจะเขาเรียกว่าจะตอบสนองเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเดี๋ยวว่างๆผมก็จะมาไลฟ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม อืม
ก็อยากคุยกับทุกคนครับ
ค่ะเห็นแฟนคลับถามคำถามนี้บอกว่าไม่ถามไม่ได้เลย จริงๆสนิทกันหลายเรื่องแล้วความสนิทความแบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนิทกันมากขึ้นไหม เราสองคนเลย
สนิทและสนิทผมว่า เราอยู่ด้วยกันบ่อยเพราะว่าเรื่องงานก่อนหน้านี้คือตอนที่เราถ่ายตอนช่วงต้นปีเนี่ยเราอยู่ด้วยกันบ่อยมากมันกลายเป็นว่าเรายิ่งอยู่ยิ่งสนิทอะไรอย่างเงี้ยครับทำงานเราคุยเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันครับแต่ว่าเอาเป็นว่าจริงๆแล้วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อุ้ย เออ สนิทเพิ่มขึ้นต้องกอดคอเลยเหรอคะ
ฮะ
<laughs> เราเล่นค่ะ
เอานึกว่าเป็น
เรียนจ้าค่ะจ้าว่ายังไงบ้างเอ่ยจริงๆสนิทกันมากขึ้นไหมแบบคุยได้ทุกเรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกเรื่องเลยครับก็บางทีแบบอาจจะเครียดเรื่องบทหรือเครียดที่เราทำในซีนอะไรไม่ได้ก็จะมีคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ปรึกษากันใช่ครับ
อืมก็เกือบทุกเรื่องเลยเนาะ เขาเป็นเพื่อนพิเศษสุดไหมคะสำหรับเราสองคนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่าค่อนข้างพิเศษผมว่าพิเศษเลยดีกว่าเพราะว่าเอาจริงๆผมอ่ะ ส่วนใหญ่นะพอเริ่มเราตั้งแต่เรามีงานด้วยกันเนี่ยผมก็คุยกับเขาบ่อยบทไร้สาระอะไรเงี้ยเราคุยกับเขาบ่อยมากมันทำให้เราจริงๆมันก็ถามว่าสนิทไหมมัน
อ่า
ขนาดเนี้ยผมว่ามันก็สนิทแล้วนะเอาจริง
อืม
ครับ
ใช่ครับ
เปิดให้จาเป็นคนสนิทเหรอคะ
ได้ครับใช่
พี่จิ้นนิดนึงนะคะ โอเคค่ะจาเป็นยังไงบ้าง
ก็สนิทกันมากขึ้นครับว่าเราอยู่ด้วยกันมาเขาเรียกว่ามันก็นาน
จริงๆนะปีกว่าละตั้งแต่
ใช่
เราเริ่มทำงานกันตั้งแต่เริ่ม cast เรื่องแรกด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าเป็นปีกว่า
ใช่ ใช่ 365วันอยู่ด้วยกัน366วัน
เออฮะ
อืม <laughs>
อ๋อกว่านะ
อ่ะปีกว่า
ปีกว่าปีกว่า
ใช่ครับก็อยู่ด้วยกันมากขึ้นแน่นอนความสนิทมันมากขึ้นอยู่แล้วครับ
ครับ
อืมก็เลยทำให้ทำงานด้วยกันง่ายขึ้นเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
อย่างงานต่อไปนี่จริงๆมีติดต่อมาแล้วหรือยังคะหรือว่าอยู่ด้วยกันแบบเป็นคู่ยาวๆอย่างนี้ไปเลย
อืมยัง
ไม่มีเนาะยัง
ใช่ยังไม่ได้มีอะไรครับใช่อันนี้ก็
ครับ
ก็คือยัง
โฟกัสตอนถ่ายอะไรอย่างนี้อยู่ครับใช่
อย่างที่บอกคือเต็มที่กับเรื่องนี้อย่างที่พูดมาตั้งแต่แรกเลยเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้เราจะได้ดูเมื่อไหร่คะตอนแรกหรือว่ายังไงเอ่ยวันไหนยังไงเอ่ย
อืมตอนแรกของเราเนี่ย
ตอนนี้คือเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว spoil อีกแล้วเหรอเนี่ย
<laughs>
เอายังไงดีล่ะ
เกือบดีนะคุณห้ามผมไว้อะ
ต้องจิกตลอดเลยไม่มีใครหลุดเลยแต่ก็คือเดี๋ยวใกล้ๆได้ดูแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่เราบอกหน่อยเขาหน่อยก็ได้มั้ง
อืม
บอกนิดนึง
เป็น special เนาะ
เป็น special episode ครับ special episode ในช่วงกรกฎาคมครับใช่
ครับ
ใกล้มากเลย
รอติดตามเลยนะครับ
เนี่ยหลุด spoil ตลอดเลย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปไล่อ่าน
ใช่ไม่มีใครหลุดเลยตั้งแต่ได้คุยมาเนี่ย
<laughs>
ได้ค่ะเดี๋ยวแอบตอบคำถามแฟนๆในนี้สักสองคำถามนะคะ
ได้
ครับ
เขาถามบอกว่า อะไรนะคะขอให้คู่กันตลอดไปยาวๆเลยได้ไหมคะ
อืม
อืมสา
ขอบคุณครับ
ธุ
<laughs> ว่ายังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีครับเราอยู่กับเขาแล้วสบายใจอะถ้าเราได้ทำงานร่วมกันได้มีความสัมพันธ์แบบนี้ร่วมกันผมว่ามันโอเคครับ
อืม
เราดีใจครับ
ใช่ครับ
ได้ค่ะในนี้ถามถึงว่า ร้องเพลงด้วยกันครั้งแรกจะมี MV ไหมคะ
อืม
MV เหรอฮะ
จะมีเหรออ่ะอยากมี
เนี่ยหลุดเนี่ยหลุดไหมอันเนี้ย
เอาไง
อ่ะ
เอาซะหน่อย
ให้หน่อยครับใช่ก็เพราะว่ามีครับมีแน่นอนครับมีเพลงก็ต้องมี MV ครับรอติดตามมันได้เลยครับผม
ครับ
แต่ก็เดี๋ยวมีความพิเศษแน่นอนแหละเนาะถ้าว่ากันไปในส่วนของ MV ได้ค่ะงั้นย้ำนิดนึงค่ะสำหรับแฟนๆ
ใช่ครับ
Dailynews Online ค่ะที่จะได้ปักหมุดรอ
อ่า
เอาไปแล้ว
ปักหมุดติดตามช่องทางต่างๆด้วยแล้วก็ ของจากับของเฟิร์สได้เลยค่ะ
ครับก็ฝากติดตามด้วยครับกับเราสองคนใน IG นะครับจาจา JJ AJ 4ตัวครับ
ครับของผมนะครับใน IG เหมือนกันครับ first_fh ครับผม
ครับ
แล้วก็ขอฝากซีรีส์ด้วยเนาะ
ใช่
Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันครับทางช่องวัน
ใช่ครับ
31 นะครับ แล้วก็สามารถ ดูย้อนหลังได้ทาง LINE TV ครับ
ดูความต่างๆได้ค่ะแล้วก็ดูทางค่ายได้เนาะมี
ใช่
My Why เนาะ
ใช่ครับถ้า
สามารถดูเรื่องราว
ครับผม
ใครอยากรู้ความเคลื่อนไหวของพวกเรานะครับก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางของ
ต่างๆความ จ้ะ
Me My Why Official ครับผม
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็ติดตามหนูสองคนได้ทางโซเชียลที่บอกเมื่อกี้แน่นอนเลยเนาะ
ครับ
ครับผม
ได้ค่ะยังไงฝากแฟนๆใน New Online แล้วก็แฟนๆของจาเฟอร์ทุกคนเลยนะคะอย่างที่บอกไปเลยว่าน้องๆเต็มที่มากๆแล้วก็ทางค่ายก็จัดเต็มในการทำงานเรื่องนี้จริงๆอยากให้รอดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องสองคนมีเพลงด้วยแหละแล้วเขาก็มีความสนิทกันขึ้นด้วยแหละทุกคน <laughs> แต่จะบอกว่ายังไงก็เดี๋ยวไปฟินไปจิ้นกันต่อในซีรีส์นะคะ Don't Say No The Series ยังไงเจอกันค่ะขอบคุณค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะจ้าเฟิร์สบ๊ายบาย
ครับ ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ